สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับคุณครูปัทมานะคะ ในวิชาสังคมศึกษานะคะ ในสาระที่3เศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเศรษฐศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการผลิต และการบริโภคสินค้าและการแข่งขันทางการค้า นะคะมันจะมียังไงบ้างหมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไป ศึกษากันนะคะ ผู้ผลิตหมายถึงอะไรคะผู้ผลิต นักเรียนลองดูซิผู้ผลิตหมายถึงอะไรลองอ่านสิคะผู้ผลิตหมายถึง ใคร ผู้ผลิตหมายถึงผู้ที่นำที่ดินนะคะ หรือทุน แรงงานนะคะมารวมกันนะคะและดำเนินการให้เกิดเป็นสินค้าและบริการนะคะนักเรียนผู้ผลิตมีใครบ้างลองบอกเป็นอาชีพสิลูก ดูจากในภาพก็จะมีชาวนา ชาวสวน ชาวประมงนะคะเจ้าของโรงงานนะคะเจ้าของโรงงานตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างของคุณครูเจ้าของนักเรียนมีใครบ้าง ลองบอกสิคะว่าใครที่เป็นผู้ผลิตบ้าง คนขายขนมคนที่ผลิตขนมปังเอาขนมปังมาขายใช่ไหมคะ ที่เขาทำเองพวกเบเกอรี่ต่างๆหรือ อะไรลูก อาหารใช่ไหมคะพวกขายอาหารอย่างเนี้ยนะคะนี่คือผู้ผลิตนะคะ ต่อไปผู้บริโภคผู้บริโภค ใครคือผู้บริโภค ผู้บริโภคมาดูก่อนนะคะผู้บริโภคคือผู้ที่ซื้อสินค้า หรือบริการไปใช้ประโยชน์ความต้องการของตนตามความต้องการของตนนะคะ ผู้ซื้อสินค้าก็คือใครก็คือพวกเรานี่เองนะคะอยากซื้อเสื้อเราก็ไปดูนะคะซื้อเสื้อผ้า ซื้อผักเราก็ไปดูนะคะผู้ที่เขาขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือสินค้าอื่นๆนะคะแล้วก็ผู้ที่ซื้อผลไม้เนี่ยพวกนี้คือผู้บริโภคนะคะ เราเองก็คือผู้บริโภคนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในการผลิตสินค้าในแต่ละอย่างเนี่ย ก่อนจะผลิตเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจของเรามีอะไรบ้างตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยประสบปัญหาเศรษฐกิจเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดนะคะ การที่จะผลิตสินค้าเนี่ยเราก็ต้องดู ว่าเราจะผลิตสินค้าในแต่ละชนิดแล้วก็ต้องให้ตรงกับความต้องการของผู้ผลิตขอโทษค่ะของผู้บริโภคให้มากที่สุดนะคะ และจะผลิตอย่างไรก็ต้องผลิต ให้ต้นทุนมันต่ำสุดนะคะและให้ได้ผลผลิตมากที่สุดนะคะ และผลิตเพื่อใครก็เพื่อบุกให้ตรงกับกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจในการซื้อนะคะนี่คือ ปัญหาพื้นฐานของผู้ผลิตนะคะถ้าใครที่เป็นผู้ผลิตจะต้องศึกษาพื้นฐานตรงนี้ให้กระจ่างนะคะ เมื่อเป็นผู้ผลิตแล้วเนี่ยสิ่งที่จะตามมานะคะก็คือการแข่งขันทางการค้าเมื่อเกิดสินค้าก็จะมีการแข่งขันทางการค้านะคะ เมื่อมีผู้ผลิตมากผู้ผลิตหรือผู้ขายมากกว่า2รายขึ้นไปนะคะ จึงจำเป็นต้องมีการแข่งขัน เพื่อให้สินค้าของตนเองทำไมคะขายได้มากที่สุดนะคะซึ่งผู้ผลิตหรือผู้ขายเนี่ยก็ต้องแข่งขันกัน นะคะด้วยการดึงดูด ใจผู้บริโภคด้วยวิธีต่างๆนะคะซึ่งเราก็จะเห็นได้นะคะพวก การแข่งขันในการค้าขายเนี่ย ได้ทางทีวี หรือทางออนไลน์ต่างๆนะคะเขาก็จะมีวิธีการแข่งขันของเขานะคะ การแข่งขันทางการค้าของเขามีอะไรบ้าง นะคะมาดูตัวอย่างกัน นะคะตัวอย่างการแข่งขันทางการค้าก็อันดับแรกเลยคือการลดราคา นะคะอย่างตัวอย่างเนี่ยซื้อเสื้อเราจะไปซื้อชุดเหมือนกันเลยมีร้าน A กับร้าน B เสื้อผ้าเหมือนกันเลยสวยเหมือนกันเลย ร้าน A เนี่ยขาย350 บาท ส่วนร้าน B เนี่ยตอนแรกก็ขาย350 บาทเหมือนกันแต่เขาลดเหลือ199 บาทถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะซื้อร้านไหนคะ เราก็ต้องซื้อร้านที่มันลดราคาใช่ไหมคะนี่ก็คือการแข่งขันทางการค้าในรูปแบบของการลดราคานะคะ ต่อไป ก็รูปแบบการแข่งขันอีกรูปแบบหนึ่งคือการเพิ่มคุณค่านะคะการเพิ่มคุณค่าอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะคะอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ขายเหมือนกันเลยเหมือนกันร้าน A กับร้าน B ขายเหมือนกันเลยแต่ร้าน A เนี่ย ก็เป็นรูปร่างเฉยๆแต่ร้าน B เนี่ยมีป้ายบอกว่าอ้าวเสริมไอโอดีนนะคะเสริมคุณค่าทางอาหารเข้าไป นะคะ เป็นเราเราก็อยากจะทานอาหาร ผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพมีคุณค่าทางอาหารนะคะเราก็จะต้องเลือกซื้อร้าน B นะคะ การแข่งขันต่อมานะคะ การแข่งขันทางการค้าในรูปแบบต่อมาก็คือ การเพิ่มปริมาณนะคะ อย่างพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกร้านหนึ่งร้าน A ขาย100กรัม ปริมาณขนม100กรัม แต่ร้าน B ปริมาณขนม150กรัม ราคาเท่ากัน นะนักเรียนจะซื้อร้านไหน นะคะ ก็ต้องซื้อร้านที่ปริมาณ เยอะกว่าใช่ไหมคะ ก็คือในปริมาณ150กรัมของร้าน B นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างหรือวิธีการการแข่งขันนะคะของผู้ผลิตนะคะ ส่วนเราเนี่ยเป็นผู้บริโภค เพราะเราเป็นผู้ซื้อ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกโดยดูจากที่เรา เรียนที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ ในเรื่องของ การลดราคา เรื่องของราคา เรื่องของคุณค่าทางอาหาร แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการเพิ่มปริมาณนะคะ อันนี้เราเป็นผู้บริโภค เรามีสิทธิ์เลือกนะคะ ร้านไหนให้เราคุ้มค่ามากกว่า เราก็จะต้องเลือกร้านนั้นนะคะ จบไปแล้วนะคะ เราดูกันไปแล้วนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวงานครูก็จะให้แค่2ข้อ ให้นักเรียนไปหาความหมายของผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคนะคะ ซึ่งอันนี้นักเรียนไปเปิดอ่านเพิ่มเติมได้ในหนังสือสังคมนะคะ ตั้งแต่หน้า112นะคะ อ่านลองไปหาดูไปอ่านเพิ่มเติมนะคะว่าการผลิตการบริโภคหรือผู้ผลิตผู้บริโภคเนี่ย หมายถึงอะไรนะคะ การแข่งขันทางการค้าเนี่ยคืออะไรนะคะ ลองไปศึกษาลองไปอ่านเสริมเพิ่มเติมนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกัน ในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรต่อไปให้นักเรียนมาติดตามนะคะ วันนี้เราก็ ครูขอหยุดจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนจะได้ ทำงานเสร็จแล้วก็จะได้พักผ่อนนะคะ อย่าซีเรียสกับเรื่องการเรียนนะคะ เรียนแบบสบายๆ นะคะ งานส่งครูครบครูก็ให้คะแนนให้เกรดสวยๆนะคะ แต่ถ้าใครไม่ส่งงาน ไม่อ่านไม่เปิดคลิปศึกษาเลยนะคะ ก็ ว่ากันไปในเรื่องของคะแนนละกันนะ โอเคนะคะ วันนี้ครูขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ครูไปแล้วนะคะ บ๊าย